สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับบรรยากาศฝนตกพี่น้องนะครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ มื้อวานก็ลุยฝนลุยน้ำท่วม มื้อนี้ก็ลุยฝนท่านผู้ชมมากับแม่หมูคือเก่า สวัสดีแม่หมู
ค่ะ
ฝนตกเนาะ
ฝนตกค่ะผู้ชมคุณน่ะกำลังแต่ว่าใกล้เศร้าแล้วล่ะ พอลิ่น
คือเห็นว่าฝันแล้ว
อุ้ยฝันแล้วเนาะค่ะ
ฝันย้ำเลยมันบอก
ฝันย้ำแล้วแต่ว่ากะจักจะเป็นจังใดเนาะแต่ว่าเป็นแนวทางความฝันนะคะผู้ชม แต่ว่าแม่หมูก็มั่นใจอยู่เด้งวดนี่
งวดที่แล้วกะ58
ค่ะ
ตรงๆ
ค่ะ
นะครับ
58
ผีนา งวดที่แล้วแม่หมูเพิ่นไปขอภูมิผีนานะครับท่านผู้ชมเอางวดนี้แม่หมูเพิ่นก็ไปจุดแล้วจุดธูปขอภูมิอยู่หน้าเพิ่น
ค่ะ
นะครับภูมิเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่หน้าผีนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพิ่นมาฝันย้ำมันบ่
โอ้ยฝันย้ำแล้วแต่ว่า จังเอ้าไปฟังนำกันฝนตก
จังไปฟังท่านผู้ชมจังไปฟังนำกัน
ค่ะ
บรรยากาศฝนตกพี่น้องนะครับมื้อนี้
ค่ะ มา
กำลังจะเดินทางกลับแล้วพี่น้องช่วงค่ำช่วงแลงแล้วนะครับวันนี้ท่านผู้ชม วันที่30กันยายน2568นะครับ ช่วงแลงช่วงค่ำแล้วพี่น้อง ก่อนจะเดินทางกลับนะพี่น้องเนาะเอาแม่หมูเพิ่นว่าฝันย้ำแล้วนะครับจังไปชมไปฟังนำกันงวดที่ผ่านมานะครับ58ตรงๆนะครับก็ถือว่าเพิ่นโชคดีแม่หมูช่วงนี้ดวงเพิ่นกำลังดีนะพี่น้องเนาะจะไม่เพิ่นย้ำให้นำนะเพิ่นให้ตั้งแต่ต้องงวดละความฝันนะเลขธูปเพิ่นก็ไปจุดแล้วนะขอพุ่มอยู่หน้านะ ขอผีนา นะท่านผู้ชมงวดวันที่1ตุลาคม2568นะจังไปชมไปฟังนำกันได้พี่น้องเด้อ ฝนตกหัวจะเศร้าพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> ตกคือเก่ามื้อนี้นะครับกำลังจะเดินทางกลับค่ำแล้วพี่น้องนะครับช่วงค่ำแล้วนะครับก็ออกเดินทางกลับไปหมูตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องออกเดินทางทุกวัน ฝนตก แดดออกปันใดก็ออกเดินทางนะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาไปฟังนำกัน สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ FC ทางช่องบ่าวเฒ่าและกับแม่หมูเนาะค่ะ วันนี้เป็นจังไดเนาะฝนตกบ่ทางบ้าน FC นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่ากำลังจะกลับบ้านพอดี
เสียงคือเป็นเมิบๆแม่หมู
เป็นหวัดนิดหน่อย
พี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวเฒ่ากับพ่อยเสียงเริ่มเปลี่ยนนะครับ
เป็นหวัดค่ะเป็นหวัดติดหวัดนำกัน
เป็นหวัดติด นะครับท่านผู้ชมฝนหยุดตกแล้ว
ค่ะ
เรากลับไปปล่อยอยู่
ค่ะ FC ก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะว่าแม่หมูฝันย่ำบ่ แม่หมูฝันย่ำอยู่ค่ะผู้ชม ฝันดีพร้อม
โอ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะค่ะผู้ชมแต่ว่าในใจแม่หมูนี่คิดว่า
้
เลขแม่หมูนี่เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
แม่นเพราะว่า
งวดที่แล้วถูกตัวใดแม่หมู
งวดที่แล้วถูก58ค่ะแม่หมูได้อยู่ได้58งวดที่แล้วถูก 58 ค่ะ
งวดที่แล้วลงให้ FC เพิ่นตัวใดก่อน
อัน
538พี่น้อง
538กะเทิงแม่หมูจุดธูปได้ 538แล้วก็ผีนามาบอกย้ำอีกโค้งสุดท้ายก็538คือเก่า ค่ะ แต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าแม่หมูก็มั่นใจในเลขแม่หมูอยู่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อม บัดนี้ เอาเข้าเรื่องโลด แม่หมูฝัน แม่หมูฝันเนาะ ฝันว่าแม่หมูไปนาคือเก่าล่ะค่ะผู้ชม ไปนา ไปนาแล้วบัดนี้ไปพ้อเขาเจ้าคนหลายหลาย เขาเจ้าละเอิ้นแม่หมู มาพี้ มาพี้ เขาเจ้าว่า มาเก็บเห็ดว่าซั่น เขาเจ้าว่า บัดนี้อัน เหลียวลงไปเนาะ เห็ดป๊าด มีแต่เห็ด แต่ว่าเห็ดเป็นเห็ดดิน เห็ดน้ำหมาก เห็ดอัน เห็ดนาแล เห็ดอิหยังนี่หลายชนิดเลย เขาเจ้าว่ามาเก็บ แม่หมูก็เลยเก็บ เก็บแบบบ่เต็มใจเก็บ เพราะว่าแม่หมูบ่มัก แม่หมูบ่มักเห็ดซุมนี้ แม่หมูก็เลยเก็บ เก็บคอย แต่ว่าก็มีแต่ดอกงามๆ บาดนี้เลยมีอัน คนดึกก้อนขี้หินน่ะมาใส่แม่หมู มา เอ้า ก็เลยเหลียวหันกลับคืนไป เอ้า ผู้ใดดึกมาใส่ว่าซั่น ก็เลยเหลียวขึ้นไปเทิงโพน แล้วเห็นผู้ชายผู้ที่เคยมาบอกแม่หมูไปเบิ่งอยู่เหง้าโพนั่นล่ะ
ที่ฝันรอบที่แล้วนั่นบ่
แม่น
ที่เพิ่นว่าให้ไปบอกเบิ่งอยู่เอ
อยู่เหง้าโพน่ะ
อยู่เอต้นโพน่ะงวดที่แล้วน่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้
บาดนี้เพิ่นเลยหยำหมากจั่วๆอยู่ เพิ่นละว่า พี่ซั่น มาเบิ่งซั่น เบิ่งหยังน้อซั่น เพิ่นละซี้ไป ซี้ไปเทิงโพนน่ะค่ะผู้ชม แม่หมูเลยเหลียวขึ้นไป ป๊าด ว่าซั่น แม่หมูว่า เห็ดละโงกเต็มโพนเลย เหลืองเออเฮออยู่ ปาดแม่หมูเลยดีใจ โอ้ย ว่าซั่น ดีใจแฮงว่าซั่น หม่องโพนกกโพแม่หมูน่ะ มีแต่เห็ดละโงก บาดนี้แม่หมูเลยว่า โอ้ย ดีใจแฮงว่าซั่น มีเห็ดละโงกเป็นของตัวเองแล้ว เลยว่าจั่งซี้ ดีใจหลายน่ะ บาดเพิ่นเลยว่า <laughs> เพิ่นละหัว <laughs> ขึ้น
โอ้
นั่นละว่าซั่น มันเคยออกอยู่ไสมันก็ออกอยู่หั่นละเพิ่นว่า
โอ้
บาดนี้แม่หมูเลยว่า แม่ แม่มาเก็บเห็ดละโงกซั่น เลยบอกเพิ่น เก็บเอาละโงก เห็ดละโงก ส่วนเอา ส่วนเอาเต็มอยู่ เพิ่นว่า เอาคักๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้ เพิ่นก็มีแต่ว่า เอาคักๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ ส่วนเอาเห็ดน่ะ ส่วนเอา ส่วนเอา เอาอันมีดน่ะเฮาน่ะ อันเอาเห็ดน่ะนะ เหลืองเออเฮองามอีหลี
โอ้
ฟังแต่ว่าจนสะเดิด มือยังกำเห็ดกับอันนี้อยู่ สะเดิดขึ้นมาน่ะนะ
สะเดิด
จ้า
แม่หมูมักตัวใดล่ะ คิดว่าจังใดล่ะ
โอ้ย แม่หมูก็มักอัน ตามที่แม่หมูมักเนาะ แม่หมูมักนั่น มักเลขธูปนั่นล่ะ
ที่ไปจุดขอ
920 แม่นค่ะ 920 แล้วก็ 921 ค่ะ 921 มาจากไส 921 คือว่าเป็นวันเกิดหลานแม่หมูเอง แม่หมูก็เลยมักตัวนี้นำ แต่ว่าตัวที่แม่หมูเน้นๆที่สุดคือ 92 แม่หมูมัก 92 ค่ะ
แต่ว่าแม่หมูที่ฝันต่องวดที่ฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้
ฝันว่าเขาเจ้าลอตเตอรี่ให้ มันเป็นงานบุญ มันเป็นงานบุญ เขาเจ้าลอตเตอรี่มาให้ เขาเจ้าเลยบอกว่าให้แม่หมูนี่เอาลอตเตอรี่ แต่ว่าแม่หมูบ่รู้ว่าของแม่หมูตัวใด เพิ่นเลยว่า เอา เอานี่ เอา เอา เพิ่นก็บังคับให้เอาจังซี้นะ ก็เลยเอาตากึ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันลอตเตอรี่น่ะ ก็เลยเห็นแตะเลขท้ายมัน 318 ฝันแต่ต่อพุ้นล่ะค่ะ ต่องวดพุ้นล่ะค่ะ
แต่แม่หมูคิดว่าเลขธูปที่ไปจุดขอภูมิอยู่นา
แม่น
ขอไอ้ผีนานี่คิดว่าเพิ่นมาบอกนี่ละ
แม่น
920 นี่
แม่หมูก็คิดแบบนี้ แต่ว่าคิดว่าแม่หมูมั่นใจ 92
92 ค่ะ แล้วพี่น้องเด้อที่บ่าวเฒ่านะครับ ที่แม่หมูเพิ่นไปจุดขออยู่ภูมิอยู่นาเพิ่นนี่พี่น้อง
ค่ะ
ขอภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ผีไฮ่ผีนา
แม่น นะครับ ค่ะ
โอ้ แล้วก็ผู้เฒ่านี่ ผู้ชายผู้เก่ามาที่เห็นนี่
ผู้เก่า หัว <laughs> ขึ้น เพิ่นว่าเอาคักๆ ว่าซั่นเพิ่นบอกนะ มันเคยออกอยู่ไสมันก็ออกอยู่นั่นล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
ก็จะบ่แม่น 920 นี่บ่ แต่แม่หมูมัก 921 นำ
แม่น มัก 921 นำ มัก 921 921 920 มักในชุดนี้
ก็เลขธูป 920 เนาะ ก็จะมีเขียนเพิ่มให้ก็คือ 921 พี่น้อง
ค่ะ
จังได๋
แต่ว่าคันแบบว่า แต่ว่าตะกี้ก็เคยฝันว่าเก็บเห็ดละโงก เก็บเห็ดละโงก แต่ว่ามันก็เป็น 79 เนาะ แต่ว่าแม่หมูก็บ่แปลดอก แม่หมูจะคิดว่าเลขแม่หมูน่ะเข้าแล้ว ค่ะ หรือว่าเอฟซีมักก็ลองแปลเอานะคะผู้ชม แม่หมูบ่แปล ว่าแม่หมูมักในชุดนี้แล้ว
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ แม่หมูเพิ่นก็เน้นชุดที่เพิ่นไปขอแหละ จุดธูปแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าแม่หมูเพิ่นหันมีเพิ่ม
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าเอา 921 เพิ่นว่าหาได้โชคนำหลานน้อยเพิ่น
หลานน้อยค่ะ เป็นวันเกิดหลาน
นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับผม
จ้ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลงให้เอฟซีโค้งสุดท้ายที่แม่หมูฝันย้ำนะครับ ผีนามาบอกนะครับ ตรงกับเลขธูปที่เพิ่นจุดงวดที่แล้ว 538 นะครับ เพิ่นก็ถูก เพิ่นตัด ที่บ่าวเฒ่าตัดให้ก็ 58 ตรงๆ นะครับ เพิ่นก็ได้ 58 ท่านผู้ชมนะครับ ที่แม่หมูเพิ่นฝันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลงให้เอฟซีนะครับ ที่เพิ่นฝันว่าเป็นงานบุญ แล้วก็เพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่จำเลขท้ายนะครับ ได้ 318 นะครับ โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับ เพิ่นฝันย้ำ ฝันเห็นผู้ชายผู้เก่า ผีนาผู้เก่านะครับ บอกเพิ่นว่าให้ไปเก็บละโงก เห็ดละโงกอยู่โพน
แม่นค่ะ เห็ดละโงกเหลืองเต็มโพนเลย เพิ่นว่าเก็บเอา เอาคักๆ เพิ่นว่า ค่ะ งาม เห็ดละโงก
อ้าว ท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปที่ไปจุดเด้อพี่น้องเด้อ 920 นะครับ แม่หมูเพิ่นมั่นใจชุดนี้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักอีกชุดหนึ่ง 921 เพิ่นว่าเป็นวันเกิดของหลานน้อยเพิ่น วันที่ 21 เดือน 9
ค่ะ
นะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าหาได้โชคนำกันนะครับ
แต่ว่า แม่หมูก็เน้นชุดนี้แหละค่ะ 90 โอ้ 90 กับแม่น 92 กับแม่น แล้วก็ 20 เน้นสุดๆ ก็คือ 92 ค่ะ
ชุดนะครับ จ้ะ ชุดที่เพิ่นฝันต่องวด 318 ได้อพี่น้องเด้อ จ้ะ นะครับ ถ้ามักก็ 31 38 18 พี่น้องนะครับ มื้อนี้มีเพิ่มให้ก็คือ เพิ่นว่าหาได้โชคนำหลานน้อย 921 นะครับ อันนี้เลขธูปนะครับ และที่เพิ่นฝันย้ำนะครับ
จ้ะ
920 พี่น้อง หรือ 029 แต่ว่าแม่หมูเพิ่นมั่นใจคือ 92 นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้ 92 90 20 นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สามคู่นี่ติดไว้ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ แม่น คืองวดที่ผ่านมานะครับผม 538 นะครับ 53 58 38 ก็มา 58 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม อันนี้เอาพี่น้องนะครับ หาได้โชคนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าแม่หมูมั่นใจ 92
ค่ะ
แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม เอานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แม่หมูเพิ่นก็มั่นใจชุดที่เพิ่นไปขอ
ค่ะ มั่นใจชุดนี้
ขออยู่ภูมิอยู่นาเพิ่นละ ขอจักงวดเกาะ
แม่หมูขอสามงวด งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ งวดที่สอง
แต่ว่าแม่หมูมีบอกมีกล่าวเพิ่นไว้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่หมูว่าขอเพิ่นครบสามงวดก่อน
แม่นค่ะ
นะครับ งวดแรกเพิ่นได้แล้ว 58 นะครับ งวดนี้จะเป็นจังใดนะครับท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นก็ยังบ่บอกบ่าวเฒ่า แม่หมูเพิ่นว่าบอกเพิ่นไว้อยู่ เพิ่นว่า
ฮอดงวดที่สามก่อนค่ะ จังจะบอก
ครับ
ค่ะ
เอานะพี่น้องเนาะ นะครับ แม่หมูเพิ่นก็เน้นชุด 920 พี่น้อง เพิ่นก็เน้น 92 920 921 เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ หรือผู้ใดมักชุดที่เพิ่นฝันต่องวดนะครับ 318 นะครับ ชุดที่เพิ่นฝันต่องวด 318
ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดรองนะคะคุณผู้ชม
318 เป็นชุดรอง
แม่นค่ะ เป็นชุดรอง
นะครับ เพิ่นเน้น 920 กับ 921 นี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ เพิ่นว่าให้ได้โชคนำหลานน้อยเพิ่น
ค่ะ
เอานะครับ ขอบคุณแม่หมูท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางนะคะ
ให้โชคให้หมานนะครับผม
ให้โชคให้หมานนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ